สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูไก่อบนะครับ นี่ครับ เชฟ เชฟก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลครับ เชฟโป้นบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเพิ่น วิธีเพิ่นหมักไก่ครับ ไก่บ้านเฮา ไก่เลี้ยงธรรมชาติอยู่ริมหนองหานนี่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูไก่นึ่งบักนาว เคยกินบ่พี่น้อง ไก่นึ่งบักนาว โอ้ บ่แม่นแล้วเนาะ อันนี้มันไก่นึ่งหัวไชไค <laughs> นี่ครับ อยู่ที่ริมหนองหานพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวผมสิแพนบรรยากาศไปให้เบิ่งนำ นี่ครับ ริมหนองหาน บรรยากาศยามมื้อแลงครับ 5 โมงแลงมื้อนี้ ได้เมนูเด็ด นึ่งไก่ <coughs> นึ่งไก่ใส่หัวไชไค หรือว่าตะไคร้ สูตรของไอ้เชฟโป้นพี่น้อง นี่ครับ เชฟกันหน้าตาหล่อเหลาได้พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาได้ เครื่องหมักมีหยังแน่นี่เชฟ
มีหัวไชไค ใบมะกรูดแหละ
หัวไชไค ใบมะกรูดเนาะ สองอย่างนี่แม่นบ่
ของพื้นบ้านเฮา ตะไคร้ ใบมะกรูด ของหมัก
นึ่งไก่สูตรพื้นบ้านนี่ครับ นึ่งไก่สูตรหัวไชไคใส่ใบมะกรูด ใส่ข่าเหลืองนำเพิ่นว่า นี่ครับ สูตรของเชฟโป้นพี่น้องเอ้ย โรยด้วยใบมะกรูด
หวานมาก
โรยหน้าเลยแม่นบ่ครับ ประมาณจักนาทีนี่เชฟ ได้กินนี่ บ่เกิน 5 นาที อยากได้หยัง
มีด
ฮะ
มีด
มีด โอ้ พี่ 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 <coughs> เนี่ย ซอยข่าเหลืองลงพี่น้อง ข่าเหลือง ข่าเหลือง เนี่ยครับ นี่เมนูเด็ด มื้อนี้เมนูเด็ด สุดยอดแท้ สูตรนี้เอาไปเฮ็ดเด้อครับเด้อ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับ บอกเลยว่าติดใจแฮง สูตรนี้ฮะ โอเค ขึ้นค้างเลย เอ้า ลืมน้ำนี่ <laughs> เนี่ยครับ อยู่หั่นละ อยู่หั่นละ เออ นะครับ เอาโรยใบมะกรูด โรยหน้าพี่น้อง แล้วเราก็อบ เดี๋ยวจะเอาค้างเตาไฟให้เบิ่งครับ ขึ้นเตาย่าง สูตรนี้บ่โดนครับ ประมาณบ่เกิน 5 นาทีพี่น้อง สุก สูตรเนี่ย เอาหม้อขึ้นค้างก่อนครับ นี่ ปึ๊บ โอเค
เฮ็ดค่อยเลยนะเด้อ
ตามมาด้วย
ยูทูบเฮ็ดค่อยเปิดช่อง ไม่ขายกะทิครับ
เอาไก่ขึ้นเลยครับ บาดนี้ไก่
กะทิอย่างเดียว
บ่ได้เอาหรือว่าน้ำนัว
นี่เด้น้ำนัว นี่ครับ น้ำนัวมันสิออกมาจะอยู่ในหม้อนี่เลยครับนี่ เพราะว่าอบด้วยใบตองครับ โอเค ขึ้นเลยครับ เชฟ ปั๊บ โอ้ มันคนละฝาหม้อเด้ <laughs> เนี่ยครับ กำลังปิดฝา โอเค เอา รอบ่นานครับบาดเนี่ย อีกจัก 2-3 นาทีก็สุก โอเคแล้วครับ เดี๋ยวรอสุกเลยครับบาดนี้ จุไฟเข้าไปเล็กน้อย เนี่ย ปื๊ด ครับ เรียบร้อยแล้ว รอแต่ชิมรสชาติครับบาดเนี่ย
คือนั่นนะ
พี่น้อง เดี๋ยวผมสิเปิดให้รับชมนะพี่น้องนะ ว่าหน้าตาเพิ่นสิเป็นแนวใด สุกหรือยัง อ่ะ ลุ้นไปเพิ่นครับ ลุ้นนำกัน ลุ้นนำกัน โอ้โห หอมหุยเลยพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับ เบิ่งน้ำซุปพี่น้อง เหลืองอ้อยๆ อ้าวสุกแล้วสุกแล้วครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวรออีกจักนิดนึงครับ เดี๋ยวก็โจมลงแล้วพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพามาซอยกับบรรยากาศนึ่งไก่ริมหนองหานครับ อ่ะพี่น้องถึงเวลาสุกแล้วครับ ยกลงแล้วครับบัดเนี้ยเนี่ยครับ โอ้โหกลิ่นหอยโชยโรยโรยมาเลยพี่น้องเอ้ยฝีมือของเชฟโป่นครับแซ่บกว่าดอกเชฟแบง
โอ้กินข้าว
ไปพี่น้องอ่ะพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ยกออกแล้วครับนี่นี่โอ้โหสุดยอดครับเนี่ยโอ้ยเมนูนี่สุดยอดครับ
นี่เอาเข้าบ่นี่
ไก่นึ่งหัวไชไข่
ใส่ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดครับนี่ หน้าตาเชฟกับผู้เก่านี่แหละครับ
มะนาวไม่ใช่เนาะมะนาวไม่มี
สุดยอดเลยครับอ่ะพี่น้องมารับส้มไปนำกันครับเนี่ยอบไก่บ้านๆเฮานี่ครับ เมนูเด็ด
ใช่เชฟเกี้ยง
นี่เต็มคำเลยครับ ขาใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยแก้มบ่ได้แก้มหยังมากมายดอกนี่แก้มมันเดียวนี่ละแนวแก้ข้าวฮะเอาตาแก้มนี่
ครับ
โชว์เพิ่นโชว์เพิ่น
เที่ยวเด้อหนองหานหลวงครับนี่คือหนองหานหลวง
เอาแนวแก้ข้าวมาเด้อพี่น้องนะโอ้คัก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 อบไก่เมนูนี่เอามาแก้ข้าวก่อน
เล็ดเครื่องครับ
ถึงเครื่องเลยมันบ่มาพี่น้องมา
ดูฮะ
ครับผม นี่นี่นี่พี่น้อง
โอ้ตายอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ยขาใหญ่ๆนี่ครับนี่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 
เอ้ยหลากหลาย
เอามา
งามโอ้สุดยอดเลย
จำปุยเลย
สุดยอดสุดยอดอาหาร
โอ้สุดยอดครับ นี่นี่นี่พี่น้องนี่
ผักเราไม่มีเนาะ
บ่มีผักครับบ่มี
ผักใส่นะ
นี่ครับตับไตใส่พุงอยู่นี่ขอโทษนะครับ ที่ใส่มือ เพราะว่ามันแสบแห้งนะพี่น้องนี่ครับ
แล้วเนาะ
ลุยลุยลุยเฮานี่ครับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มบ้านๆพี่น้อง
เป็นไง
ครับ มักบ่ได้
โอ้ย
มัก
เนื้อบ่เข้า
เนื้ออ่อน นะ เราต้องหมักไว้
แม่น
ใช้เวลา
บ่ได้ใส่รสดี
ขาดผงนัว นี่พี่น้องผักนี่
บ่ได้ใส่รสดี
อันนี้หั่น ชูรส ชูรสบ้านเฮานะพี่น้องเด้อ อัดเข้าไปแล้วได้การได้
เขาบ่หลายเนาะ
โอ้ยแล้ว
เออ ครับ ลงไล่ไว้ในงาผักเยอะๆ
แม่นๆ เนาะ
ใส่กวนแล้วมันสิแซ่บ
อันนี้วิธีบ้านเฮา กินแบบบ้านๆ เลย โอ้โห สุดยอดครับ นี่พี่น้องเนี่ย สุดยอดครับนี่ นี่ครับ
โอ้ คักมาก ปลาไปกินแซ่บ
พี่น้อง ฝีมือ ฝีมือ เชฟ อัน
ลืมรสดี
เชฟป้นนี่ฝีมือเลย แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ย ข้าว ข้าว พี่น้อง ข้าว ให้เชฟเพิ่นแก้ข้าวกันนะ จักเบรก อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ ครับ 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 ครับ
เอาไปเบิดเนาะ นานน่ะเนาะ
ครับ สุดยอดเลย นี่ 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 ข่าเหลืองอีกพี่น้อง ข่าเหลือง หอมขนาดข่าเหลืองเลยเนาะตา
ไก่ต้ม ไก่ต้มปลาตัวนั้นแซ่บ ข่าเหลือง
ข่าเหลืองนี่แม่นบ่ครับ
โอ้ มันแซ่บกว่าข่าบ้านเฮา ข่าเหลืองบ่มีเส้น
นะ
เส้นเยื่อใยมันไม่ค่อยมีนะ
โอ้
กินอร่อย กินหอม แซ่บ
อันนี้ผักนัว เชฟไง
ข่าใหญ่มาก มันจะมีใย มีเส้น
ในการ ในการ นี่ครับ ก้นกุยมัน ขี้ดากมันนะพี่น้องเนี่ย ตัวนี้แหละมองตัวนัว ห้ามทิ่มครับ ที่เด็ดเลยอยู่นี่ เนี่ย สุดยอดครับเนี่ย
ถ่ายนกเนี่ย เจ้าหน้ามาเจ้าหน้าถ่ายนก จุดชมนกว่าอย่างเงี้ย
ครับผม
นี่คือจุดชมนก
แม่นๆ นานๆ เฮาจะได้ลงมากินริมหนองหานนี่เนาะครับเนาะ
มีทุกอย่างตรงนี้นก
แซ่บไหมบ่
เยอะแยะ
แซ่บพี่น้องครับ โอ้ย ตัวที่นะครับเด้อ ดูดโปดนะครับ <laughs> แซ่บ มันแซ่บครับ นี่ นี่ ไต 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 ขึ้น
แซ่บ แซ่บ
เอา ข้าวก็มีครับนะ เอาคำใหญ่ๆ เลย เขาว่ากินข้าวเย็นอะไรจังเอ็นใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ คักๆๆ พี่น้อง
ครับผม
เอาไหมตา เอาไหม นี่ นี่ ขาตุ้ยนี่
อยากได้
แซ่บเนาะ
เนี่ยมันบ่ได้กินนะ โอ้ น้ำอื่นมากิน เนี่ยเขาบอกกินมากเลยแล้วเขาทำ
โอ้ย เอาตัวนี้ครับ นี่ครับ
โอ้ย แซ่บ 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 แซ่บ
โอ้ย ไม่ใช่รอไปอยู่เนาะ ถ้ายายรออยู่
มากเลย
ให้เพิ่น นี่ครับ น้ำนัวมันนี่ น้องเอ้ย นี่ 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 น้ำนัวมันนี่ เครื่องสมุนไพรมันนะพี่น้องนะ พวกกระเทียม
โอ้ ครับ
ข่า หัวไชไค ใบมะกรูด แล้วก็ต้นหยังที่หอมๆ นั่นนะ อีกต้นหนึ่งอะ ที่มาใส่คล้ายๆ อัน
ไพร
ครับ โอ้ สมุนไพรครับ ใส่สมุนไพรนำได้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ สุดยอดครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อนะพี่น้องเด้อ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมนำนะครับ ทางช่องปีเตอร์หรีด channal ครับ สุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ
เนี่ยหาเงินได้แล้ว ติดตามมันได้